ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประกอบไปด้วยโครงสร้างทั้งหมด 6 บับ ดังนี้ บับที่ 1 เกี่ยวกับหลักทั่วไป บับที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องหนี้ บับที่ 3 เอกเทศสัญญา บับที่ 4 ทรัพย์สิน บับที่ 5 ครอบครัว และบับที่ 6 ว่าด้วยเรื่องมรดก ซึ่งบับแรกที่เกี่ยวกับเรื่องหลักทั่วไป ประกอบไปด้วย 6 ลักษณะ ว่าด้วยบทเบ็ดเตล็ด นี่คืออยู่ในลักษณะที่ 1 ลักษณะที่ 2 เรื่องบุคคล ลักษณะที่ 3 เรื่องทรัพย์ ลักษณะที่ 4 นิติกรรม ลักษณะที่ 5 ระยะเวลา และลักษณะที่ 6 เกี่ยวกับเรื่องอายุความ ส่วนบับที่ 2 ว่าด้วยเรื่องหนี้นั้น ประกอบไปด้วย 5 ลักษณะ ลักษณะที่ 1 ก็คือ บทเบ็ดเสร็จทั่วไป ลักษณะที่ 2 เรื่องสัญญา ลักษณะที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องจัดการงานนอกสั่ง ลักษณะที่ 4 คือเรื่องลาภมิควรได้ และลักษณะที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องละเมิดนั่นเอง ส่วนบับที่ 3 เรื่องเอกเทศสัญญา มีลักษณะเยอะแยะมากมาย ทั้งสิ้นแล้ว 3 ลักษณะเลยทีเดียว ซึ่งรายละเอียดเราจะมาเฉพาะในบับที่ 3 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนบับที่ 4 เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน ประกอบไปด้วย 8 ลักษณะ คือลักษณะที่ 1 บทเบ็ดเสร็จทั่วไป ลักษณะที่ 2 กรรมสิทธิ์ ลักษณะที่ 3 ครอบครอง ลักษณะที่ 4 ภาระจำยอม ลักษณะที่ 5 อะไรคะ
อาศัย
ต่อเลย
ลักษณะที่ 6 สิทธิเหนือพื้นดิน ลักษณะที่ 7 สิทธิเก็บกิน ลักษณะที่ 8 พลัดติดพันใน
อสังหาริมทรัพย์นั่นเอง ต่อไป บับที่ 5 เรื่องครอบครัว มีทั้งสิ้น 3 ลักษณะ ลักษณะที่ 1 คือเรื่องการสมรส ลักษณะที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องบิดามารดากับบุตร และลักษณะที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดู ต่อไปเป็นบับสุดท้ายในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เกี่ยวกับเรื่องมรดกบับที่ 6 นั่นเอง ซึ่งมีทั้งหมด 6 ลักษณะประกอบไปด้วย ลักษณะที่ 1 บทเบ็ดเสร็จทั่วไป ลักษณะที่ 2 สิทธิโดยธรรมในการรับมรดก ลักษณะที่ 3 พินัยกรรม ลักษณะที่ 4 วิธีจัดการและปันทรัพย์มรดก ลักษณะที่ 5 มรดกที่ไม่มีผู้รับ และลักษณะสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องอายุความ หมดแล้วนะคะ นี่คือโครงสร้างของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์